<laughs> น้องเจ้านายนี่คือชอบมากเลยนะ แล้วก็มีเจ้าหมูหยองมาด้วยนะครับ ไปกันไป พาเขาชมไร่นะ
แล้วป้าอยู่วันละพู เออ ละพูอยู่นะ เออ
เมื่อกี้คือที่เด็กนะครับผม
ใช่
โอ้ใหญ่ลูกนะ
อืม
哎呦，有个人胡杨去，那很康复。
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ก็กลับมาพบกับผมช่องจินดาChannel อีกเช่นเคยเลยก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะมาอัปเดตแม่ของน้องพัดนะครับผม อาการแม่น้องพัดนะ
ใช่ครับผม
นี่ก็
สวัสดีครับผมมอนนะครับ
ครับ น้องพัดครับอยู่ไหนเอ่ยมาหาพี่นะ ครับผมอาบน้ำเพิ่งเสร็จนะคนนี้
ใช่ครับผม
นี่อาบน้ำหล่อๆเลยนะ
นี่ด้วย
แล้วก็แม่เขาอยู่นี่นะนี่ ก็มัดผมมัดเผ้าเป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะแล้วก็ได้อาบน้ำเสร็จแล้วทุกคน เดี๋ยวเราเนี่ยจะพาครอบครัวน้องพัดเนี่ย ไปเดินเล่นแล้วก็ไปหาป้าเคเนี่ยนะทุกคน
ใช่ครับผม
ครับผม ไปเลย ก็ตอนนี้เราจะกำลังจะไปหาป้าเคนะครับผม ก็น้องมอนเนี่ยก็ขับรถไปแล้วนะ เดี๋ยวเราจะตามไปที่หลังนะครับผม นี่ <laughs> น้องเจ้านายนี่คือชอบมากเลยนะ แล้วก็มีเจ้าหมูหยองมาด้วยนะครับ นี่เลย ไปเพิ่มมาเจ้านะครับ ชอบไหมครับ สีอะไร ให้หวยเหรอ ให้หวยเหรอ หวยออกไปแล้ว <laughs> ไป ชอบไหม
ชอบ
ชอบครับ ชอบครับ ครับ ไปหมูหยองไป
มาถึง ครับผม
ชอบนะ
ชอบได้เลย
ไป เดี๋ยวไปหาป้าเคกัน
ฮะ
ลงไปหาป้าเคกันก่อนเดี๋ยว
ไปหาแค่
<laughs> ใช่ไปหาป้าเค ก็คือมาป้าเรียกว่าป้าบัวนะไม่เลิกก็เพลินทุกคนนะมาคุยแล้วป้าบัวแล้วอ่ะเดี๋ยวผมจะเรียกป้าบัวนะก็มัดผมมัดเผ้าเป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน นี่เขามีอาการหนาวๆนะผมก็เลยให้ใส่เสื้อกันหนาว
ครับผม ใช่นะ
ไปยืนน้องพัดนี่
นี่
รอเลยนะ
รอเลย
ครับผม
เลยด้วย
ก็ตอนที่เขาไม่สบายเนี่ยป้าเคก็ได้มาหาเขานะ แต่ป้าเคบอกว่าเหมือนเขาจะรู้จักกันนะแต่ว่าตอนที่ป้าเขาไม่สบายเนี่ยป้าเขาแบบยังพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องนะวันนี้ผมก็เลยพาเขามาเที่ยวไร่ก่อนแล้วค่อยมาหาป้าเคกันนะทุกคน ก็คือน้องข้าวโพดน่ะกับน้องเจ้านายเนี่ยก็เข้าไปหาป้าเคกันแล้วนะที่เหลือมือ นี่คือเจ้านายนะ นี่ เขาจะสนิทกับ ชอบเจ้านายมากเลยนะ ไปหาป้าเคป้าเคทำอะไรอยู่ นี่โอ้อันนี้คือขมิ้นที่ตำแล้วตากแห้งนะทุกคนแต่ว่าใช่ยังไม่แห้งมากนะเราต้องตากอีกสักรอบสองรอบถึงจะแห้งนะ
ใช่ไหม
ยังเบ้อ หนูไตฉันนั่นแหละ
啊，
หนูไตนั่นแหละ
没两，没两用
เลยอูไหนอายุนะชูพ่อ
也弄破也送配，哎呦呢，
อ๋อผู้ชายทำร้ายเขาบอกเขาลูกพ่อช่วยทุย
哎。
ช่วยทุยก็รดน้ำ
ก็คือ รดน้ำ
ใช่ครับผม เขารดน้ำนะเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนอันนี้แจกันนี่
เดี๋ยวกันพระ
แจกันพระนะครับผมนี่ดอกไม้ที่เขาไปเด็ดมานะ
ใช่
โอ้ยอาลาลาก็คือ <laughs> เขาไม่ได้ตั้งใจนะก็คือเราเปียกกันแล้วนะทุกคน
เพิ่งมาถึงนะ
<laughs> นี่นะ มาถึงนะ เปียกไหมทั้งหมด
เปียกอยู่นะครับผม
ครับ นี่ตอนนี้ก็คือไร่ตรงนี้ก็จะเป็นพิมพ์เศษของน้าแล้วก็มีกะเพรานะก็คือตอนนี้รดน้ำอยู่นะทุกคน นี่ โอ้บรรยากาศดีมากนะ
เจออยู่นี่
ค่ะเออรี่เนี่ย นี่เดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนอันนี้นะจะเปลี่ยนอันน้ำพลานะครับผม ครับ
ปวดที่
อ๋อเมื่อกี้เดี๋ยวโอเคครับผมเดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้พี่ๆได้ดูตอนที่เขานั่งคุยกันนะเดี๋ยวจะ ให้หลานเข้าห้องน้ำก่อนนะครับผม เดี๋ยวเข้าไปหาแม่
ไปครับผม
เข้าไปหา ป้าเคกันนะ
นะครับผมตามมา
เดี๋ยวจะพาเขาเดินชมสวนนะให้เขาคุยกันก่อนนะ นี่ก็คือ เขาก็จะ ชอบกินมากนะ ก็คือเขาจะกินมากแล้วก็จะนั่งคุยกันนะทุกคน
ใช่
ดิทองเธอเดี๋ยวพี่อ้อย
完了，我不会来哟。完了，我不会来，叫老板娘趴下呀。
去哪去哪
นี่
也我那康草一个人。没那那我那不记得。也我那哎呦，那康草那吃的吃也阿哥。哦，那个样哟。一个人回昂去。那个样那个了啊。一个人那个一个人。
ในลี ก็ เหมือนเขาจะรู้จักกันนะเพราะ
啊，那个样那不必哟。
ป้าเคเนี่ยเคยบอกกับผมว่าเขาเหมือนคุ้นหน้าคนนี้
那不必那养八个嘛，
คนนี้มากป้าคนนี้มากเลยนะ
养哪一个？
เขารู้จักกันมาก่อนนะทุกคน
哎呦，一铺拉住了一个那个。那啥就问那铺。那铺哎呦那，
เมื่อกี้
那么是了，
เมื่อกี้คือที่เด็กนะครับผม
那就为那我是养路呢。
ใช่
哎呦，一个人回上去，也很康复。
ก็เมื่อ
那他打来呀？
ก็ที่ก็ค่ะก็เมื่อเนี่ยเคยที่ยาซาเดอยู่นะเด็กเมื่อปาเคอยู่นะ
嗯嗯嗯
ปาเคน่ะโอเคโอละของชาชีละ
嗯，
อ๋อ
有那靠啥去呀？
ของชาแปลว่าชายแดนพม่าทุกคน
有不能接能怕有苦有我了，有个我话都通有路，有了有两个不通有路，有个不通有了，有了。
ใช่ครับผม
ไปอะ ใครไปอะ อยู่ในตีนะก็ เกซียดูซาเนี่ยก็ซียซาเดก็เขารู้จักกันนะทุกคนในปลาบัวบางคนอยากเห็นหน้าชัดๆนี่เลยผมให้เห็นแบบชัดๆนะรวบผมให้ด้วยนะทุกคน
嗯嗯。
นี่ ก็ น่าจะเด็กมากเลยก็เดี๋ยวผมจะเล่าให้เขานะเดี๋ยวเขาคุยกันก่อนเดี๋ยวผมจะพาป้าบัวน่ะไปเดินดูชมไร่ข้างล่างด้วยนะ
ชมไร่ ใช่ครับผม
ครับผมแล้วก็เขาไม่ได้เจอนานจะให้คุยกันก่อนเดี๋ยวผมก็จะเล่าแล้วอธิบายคร่าวๆสรุปให้ฟังนะ หมูหยอง ก็เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง ก็คือเขาเจอกันแรกๆใช่ไหมป้าเคบอกว่า เนเกียทั้งอยู่นะพระใหญ่อะก็มาอยู่นี่นานยัง
ใช่ครับผม
ก็ป้าเขาบอกว่าเขาอะ <coughs> ก็คืออยู่จากชายแดนเนี่ยแล้วก็มาอยู่ป่าเนี่ยก็นานพอสมควรแล้วนะแต่ว่าเขาเนี่ย มาอยู่ที่บ้านผมเนี่ยก็คือ เขาเนี่ยผมเนี่ยคือมารับเขานะมารับเขามาอยู่กับลูกเขาแล้วก็ พ่อผัวเขาเนี่ยกับลูกเขาเนี่ยก็คือตอนนี้กลับไปที่ ถิ่นของเขานะตอนนี้ก็คือยังไม่มายังไม่คือ
ใช่ครับผม ยังไม่มาครับผม
ตั้งแต่เราไปหาเขาอะก็คือยังไม่มาหาเขาเลย
ใช่ครับผม
แล้วก็ผมก็เจอเหตุการณ์แบบนั้นนะก็เลยเอาเขาลงมาที่บ้าน แล้วก็ตอนนี้ก็คือยังไม่ได้ไป ขึ้นไปหาเขาเลยนะไม่รู้ว่า ผัวเขากับลูกเขาเนี่ยได้มาหาเขาบ้างหรือเปล่านะ แล้วก็ ผม ยังไม่ได้ทำเขานะว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้นนะเดี๋ยวผมพาชมไร่เขาก่อนนะชมไร่ก่อนแล้วก็ผมก็จะถามเขาไปด้วยนะ ก็โอเค เดี๋ยวตอนนี้เขาคือเขาคุยกันอยู่นะอยู่นู่นเลย เดี๋ยวผมก็จะพาเขาไปไล่ก่อนนะทุกคนแล้วก็จะถามถึงเหตุการณ์ณวันนั้นด้วยนะทุกคน เดี๋ยวพาเขาเดินดูไร่นะ ก็ วันนี้เราก็จะพาเขากินข้าวที่ไร่น้าด้วยนะกินข้าวกับป้าเคนะ
ใช่ครับ
ครับผมก็อาจจะไม่ได้ถ่ายให้พี่ดูทุกขั้นตอนหรอกนะครับนี่ป้าเคก็ได้คุยกันเสร็จก็ป้าเคก็ได้ล้างใจกันต่อนะ ไว้อะ นี่ เออ เลยเดี๋ยวเลยผมบอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรทำแจกันไปเลยล้างแจกันไป พาเขาชมไร่นะ อันนี้คือแปลงนี้เขาจะปลูกแตงนะทุกคน แต่ว่ายังไม่ได้ลงตะคัดนะ เราต้องปลูกแตงก่อนแล้วค่อยลงตะคัดนะ แต่ว่าอันนี้คือปลูกแล้วแต่ว่ายังไม่ขึ้นนะ นี่ อันนี้คือรดน้ำเสร็จแล้วนะทุกคน
ใช่ไหม
ใช่
นี่ครับผมเฮ้ยก็ ยังไม่ได้
ใจแค่ว่า โอ้ดูรดน้ำตรงนี้แล้วนะ โอ้มะละกอ เป็นไงมะละกอเรียงเป็นลูกเลย
ต้นเล็กนะแต่ลูก
เยอะมาก เดี๋ยว นี่พิมพ์เส้นนะทุกคน โหบรรยากาศต้องบอกว่าดีมากๆนะทุกคน แต่นี่ก็จะเป็นถั่วนะ
哎呦，哪个呀？
นี่ นี่ดีจะไม่เยอะ เยอะบ่ท้ออ่ะ เบอร์สิปะวะ เยอะนะ บรรยากาศดูเหมือนฝนมันจะตกนะทุกคน เหมือนฝนมันจะตกนะ แต่ตรงนี้ฟ้าท้องฟ้าแจ่มใสมาก เล่นไรเนี่ยเลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ อื้อหือ
แต่เดี๋ยว ย่องลงมานั่นแหละ
โอ้ยถั่วกำลังขึ้นเลย ทุกคนดู ถั่วกำลังขึ้นแล้ว ก็คือแปลงเนี้ยก่อนมันจะเป็นถั่วนะ ก็ได้ปลูก แตงก่อนหน้านั้นนะทุกคน พอแตงหมดอายุแล้วก็ มาปลูกถั่วต่อนะ ก็คือการนี้ก็ใช้ได้ใช้เวลาได้เยอะได้นานอยู่นะ นี่ นี่นะก็คือปลูกถั่วกำลังออกผลเลยนะ ดอกสวยเลยนะทุกคน เอ๊ะเอ๊ะไม่เอาเจ้านาย ยังกินไม่ได้ครับยังกินไม่ได้ กินไม่ได้ครับผม เออใช่ใช่ใช่ ยังไม่สุก <laughs> ยังไม่แก่ไป ใช่ยังไม่แก่เลยนะครับ ก็โอเคถ้าหลังจากนี้ผมก็จะพาเขาเดินรอบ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 พาชมสวนนะ แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านแล้วก็ผมจะ ชวนแกเนี่ยกินข้าวกับป้าเข้ที่ไร่นี้เลยนะครับผม
ครับผม
ก็โอเคเดี๋ยวเราจะถามสิ่งที่ค้างคาใจนะ ผมเองก็อยากรู้นะ ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอ่ะ ทำไมที่มาที่ไปมันเป็นยังไงนะ เดี๋ยวผมจะถามเขานะทุกคนให้มันหายข้องใจเลยนะ
ใช่ครับ
ก็เลิกเออเจอคุณนะ เออเจอมันนั่นแหละเบอร์นั่นแหละเนี่ยเบอร์เจอคุณนะก็ผมถามว่านะ ผมถามว่าทำไมถึงทำอย่างนั้นทำไมถึงผูกคอตัวเองนะทุกคน
ใช่ครับผม
โอเค เบอร์นั่นแหละมือ
也是呀，没得别是，就啊，那就这个也三啷一个。
ก็เขาบอกเขาไม่รู้นะ เขาบอกว่าเขาจำไม่ได้เลยเหตุการณ์นั้น เขาบอกว่าเขาก็ทำลงไปได้ยังไง เขาก็ไม่รู้นะ มันนโลนะ นเดอ ใช่ไหมแหละ
没得别的也扎什么些个张玲珑的也
นะท้องในนะ เบอร์คุยน้องน่ะแม่ อ๋อ เขาบอกว่าเขาว่าจำเหตุการณ์นั้นไม่ได้นะ เขาไม่รู้เขาทำลงไปได้ไง เขาบอกว่าก่อนหน้านั้นอ่ะ เขาอ่ะเจอผู้หญิงแก่ๆ คนหนึ่ง เดินไปเดินมารอบๆ เลย เขาทำมือนะ อย่างนี้อย่างเงี้ย เดินไปเดินมารอบๆ เลยทุกคน โอ้โห ขนลุกนะทุกคน มันมีอะไรกันแน่นะ ตรงนั้นน่ะนะ
ใช่
แล้วก็เขาเองก็จำไม่ได้ แล้วก็เขาเห็นก่อนหน้านั้นอะ ก่อนเขาจะผูกคอนะ เขาบอกเขาเห็นผู้หญิงแก่ๆ คนหนึ่งเดินไปเดินมารอบๆ เลย โอ้โห น่าขนลุกนะทุกคน โอ้ น่ากลัวนะ 还有呢，你啥有那铺款那个些啊？ ผมถามว่าคิดถึงลูกสองคนนั้นไหม ลูกผู้ชายสองคน เขาบอกคิดถึงนะ สายือไปแล้วคิดถึงนะทุกคน ก็โอ้โห น่าสงสารแกนะ ที่ต้องเจอเหตุการณ์แบบนั้นนะ ก็ผมว่าผมถ้าเจอเป็นเหตุการณ์แบบนั้น แล้วผมอยู่ในสถานการณ์แบบนั้น ผมว่าผมกลัวนะ จนสติหลุดนะ ถ้าเป็นอย่างนั้น แล้วก็อีกอย่างอยู่กับลูกชายแค่สองคนนะ เจ้าตัวเล็กแค่สองคน ก็น่าสงสาร ก็ผมว่าผมจะให้แกเนี่ยอยู่กับผมก่อนนะ ยังไม่อยากให้แกไปไหนนะ แต่ไม่รู้ว่าแกเนี่ยจะยังอยากกลับไปตรงถิ่นของเขาไหม <coughs> แต่ว่าเขาอะก็บ่นนะว่าเขาอยากกลับไปนะ เขาเหมือนกับว่าเขาเกรงใจ ไม่ค่อยอยากอยู่กับเราเท่าไหร่นะ เขาเกรงใจ ไม่ใช่ไม่อยากอยู่ เขาเกรงใจนะ อีกอย่างอะ ที่บ้านเกิดเขา เขามีบ้านเกิดนะทุกคน แต่แค่เขาแค่มาขออาศัยอยู่ตรงป่า เดี๋ยวเขาก็กลับไปนะ เหมือนคนลี้ภัยอะทุกคน โอเค เดี๋ยวผมก็จะพาป้าแกเนี่ยไปช่วยป้าเคทำกับข้าวนะ มื้อนี้เราจะกินข้าวกันที่นี่นะ เดี๋ยวต้องไปซื้อกับคงกับข้าวมาทำแกงกินกันที่นี่เลยทุกคน มาสานสัมพันธ์กับป้าเคนะ เพราะว่าป้าเคกับเขาเองเนี่ยก็เคยรู้จักกันมาก่อนนะ ไม่ใช่ไม่รู้จัก เขาเคยเจอกันที่ฝั่งถิ่นเขา ฝั่งชายแดนพม่าทุกคน ก็โอเค เดี๋ยวผมเนี่ยจะช่วยเขาทำกับข้าวนะ แต่ไม่ได้ถ่ายให้พี่ๆ ได้ดูนะครับผม ก็ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับ
ครับผม
บ๊ายบายครับผม